สวัสดีค่ะพบกับเอเลดี้ผีแดงในช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเป็นประจำนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ ก่อนอัปเดตข่าวข่าวของทัพปีศาจแดงนะคะ ขอฝากโฟมทำความสะอาดอเนกประสงค์ผู้ช่วยขจัดคราบฝังลึก ใช้ได้กับทั้งภายในรถยนต์และเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้าน ช่วยขจัดคราบสิ่งสกปรกที่ฝังแน่นหรือคราบมันในครัว ปกตินะคะ หนึ่งกระป๋องเนี่ยราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สอง กระป๋องในราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมฟรีผ้าไมโครไฟเบอร์ให้อีก หนึ่งผืน สนใจสั่งซื้อสินค้าคลิกลิงก์ที่เอทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ มาที่รั้วโอลด์แทฟฟอร์ดกันค่ะ The Wall Street Journal นะคะ รายงานว่า Manchester United ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการ สอง ข้อเสนอนะ และยังมีข้อเสนอส่วนตัวอีกหลายรายการเลยในการยื่นซื้อสโมสร Manchester United ข้อเสนอหลายรายการเนี่ยอาจทำให้ตระกูลเกรเซอร์อยู่ในสถานะที่จะได้ประโยชน์จากตลาดที่ร้อนระอุแบบนี้นะ ซึ่งผลักดันการประเมินมูลค่าทรัพย์สินทางด้านกีฬาให้สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ทางด้านเลนกรุ๊ปนะคะ คาดว่าจะใช้เวลาประมาณสัปดาห์หน้าในการกลั่นกรองข้อเสนอและกำจัดข้อเสนอที่ไม่ได้ผล มีข้อเสนออีกหลายรายการที่หลั่งไหลเข้ามาเพื่อเดิมพันบางส่วนในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเพื่อซื้อกิจการสโมสรทันที ตามคำบอกเล่าของบุคคลที่คุ้นเคยกับกระบวนการนี้ ทางด้านไซมอนสโตน บี บี ซี ก็รายงานว่า ขณะนี้ทั้งชีคยัสซิมและกลุ่มทุน อี นีออส เนี่ยได้รับการสื่อสารจากเลนกรุ๊ปธนาคารเพื่อการลงทุนที่จัดการการซื้อขายสโมสร ขอให้พวกเขาเนี่ยหยุดออกแถลงการต่อสาธารณะที่ดูจะมีความรุนแรง รวมไปถึงเงื่อนไขต่างๆ เช่น การกลับคืนสู่ปีแห่งความรุ่งโรจน์ซึ่งพวกเขามองว่ามันเป็นการวิจารณ์ตระกูลเกลเซอร์โดยนัยยะทางด้านเดวิดออนสตีนนะคะ ระบุว่าการขายสโมสรเนี่ยจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการเจรจากลับมาคัตแรชฟอร์ด ซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญต่อโอกาสในอนาคตของสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้จัดทำงบประมาณที่ครอบคลุมสัญญาใหม่ และการที่จะรับผู้เล่นใหม่ในช่วงซัมเมอร์ด้วย โดยเจ้าหน้าที่ของสโมสรตระหนักดีว่าพวกเขายังคงต้องอยู่ภายใต้กฎของ Financial Fair Play ไม่ว่าใครจะรับช่วงต่อก็ตาม The Athletic เอฟ ซี นะคะ ระบุว่ายังไม่มีความชัดเจนนะว่าจะมีการลงนามในข้อตกลงใหม่หรือไม่ แต่ความตั้งใจของ ยูไนเต็ด คือการบรรลุข้อตกลง โดยที่ผู้จัดการทีมอย่างอีริกเทนฮากนะคะ ได้กล่าวว่าการรักษาอนาคตของแรชฟอร์ดนั้นเป็นลำดับความสำคัญแรกของสโมสร มาคัสแรชฟอร์ดถูกมองว่ามีศักยภาพที่จะกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของสโมสรและอาจท้าทายเวนรูนี่ในฐานะดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วย ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ออกมาระบุเหมือนกันนะคะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังวางแผนที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับมาคัสแรชฟอร์ด เนื่องจากว่าข้อตกลงปัจจุบันของเขาเนี่ยจะหมดอายุในปี สอง พันยี่สิบสี่ ทางด้าน อี เอส พี เอ็น ก็รายงานเกี่ยวกับอเลฮันโด กานาโชนะ บอกว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงในหลักการเพื่อลงนามในข้อตกลงใหม่เป็นเวลา ห้า ปี โดยอยู่ระหว่างรอรายละเอียดขั้นสุดท้ายบางประการเกี่ยวกับสิทธิภาพลักษณ์ข้อตกลงใหม่จะปรับเงินเดือนของกานาโชขึ้นตามสถานะใหม่ของเขาในทีมของอีริกเทนฮากเนื่องจากความก้าวหน้าที่เขาทำได้ตั้งแต่เปิดตัวในทีมชุดใหญ่เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ค่าเหนื่อยของกานาโชเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อบทบาทของเขาในทีมเติบโตขึ้น แหล่งข่าวระบุว่าทั้งสองฝ่ายกระตือรือร้นที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยเชื่อมโยงกัน และการประกาศอย่างเป็นทางการของกานาโชอาจตามมาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า การเจรจาเกี่ยวกับเงื่อนไขทั้งหมดเริ่มต้นเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา และแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับการเจรจาได้ยืนยันกับ อี เอส พี เอ็น ว่าสโมสรและตัวผู้เล่นได้บรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับองค์ประกอบทางการเงินของข้อตกลงและระยะเวลาของสัญญาเรียบร้อยแล้ว นอกจากแรชฟอร์ดกับกานาโช สโมสรยังดำเนินการเรื่องสัญญากับลุคชอ ดิโอโกดาโล และก็ดาบิดเดกอาด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของหลวงเดวากาบายาชิ สโมสรกำลังต่อรองค่าเหนื่อยจาก สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เหลือ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เดเกอาจะยอมตกลงไหม อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ เทนฮากค่ะก็ออกมาพูดถึง เดเคอา นะ บอกเขาทำได้ดีมาก เขาเก็บคลีนชีทได้มากมาย มันไม่ใช่แค่เพราะเขา แต่เป็นเพราะเราตั้งรับทั้ง สิบเอ็ด ตัวจริง แต่ก็มีหลายครั้งที่คุณต้องการผู้รักษาประตู และเขาก็เป็นคนสำคัญในหลายๆ ครั้งในฤดูกาลนี้ แกรี่เนวิลนะคะ ออกมาพูดถึงว่าเวกฮอสบอกว่าผมรักเวกฮอสมันเคยมีการโต้เถียงกับโรนัลโดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่เวกฮอสดีมากในการเปลี่ยนแปลงสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและการป้องกันลูกตั้งเตะ เขากำลังทำงานที่สำคัญสำหรับทีมที่มีพรสวรรค์ในการโจมตี ถ้าว่าเวกฮอสทำได้ สามถึงสี่ ประตู คุณจะบอกว่าเขาทำผลงานได้อย่างน่าตื่นเต้น แต่จนถึงตอนนี้เขามีเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นเองก็แน่แหละเกมพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะคะ ที่เจอกับเลสเตอร์เนี่ยหลังจากทีมขึ้นนำ สามศูนย์ แล้ว เราจะเห็นได้เลยนะว่าเพื่อนๆในทีมเนี่ยโอ้โหต่างพากันปั้นพี่โยงอย่างเต็มที่เลย แต่โชคก็ไม่เข้าข้างจ้า เวคฮอสเนี่ยเขาไม่สามารถยิงประตูได้เลย ก็เอาใจช่วยเขาเนาะเพราะก็ทุ่มเทจริงนะคนนี้นะวิ่งไล่บอลวิ่งไล่เพจไม่มีหยุดขนาดทีมนำแล้วนะขยันมากๆก็ยอมใจเขาจริงๆทำทุกอย่างให้ทีมแล้วแต่ยกเว้นประตูนี้แหละเอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดงยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน description จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือถ้าใครอยากพูดคุยกับเอก็แอดไลน์มาได้ค่ะที่ แอท เลดี้ เก้าเก้า ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ